นี่ครับภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับ ต้นเดือนตุลาคมนะครับ ก็เริ่มคึกคักแล้วนะครับผม นี่คือห้างสยาม Discovery นะครับ Discovery สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าห้าง MBK Center นะครับผมตรงแยกปทุมวันเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้พาทุกคนมารับชมภาพบรรยากาศตอนกลางคืนอีกครั้งนะครับ มาอัปเดตภาพบรรยากาศด้วยนะครับผมช่วงนี้ ก็เป็นช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับผมก็ถือว่าใกล้เข้าสู่ เทศกาล วิจิตรเจ้าพระยานะครับผมนะเป็น งานที่ผมว่าสนุกมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นงานที่ ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผมเป็นการเปิดการท่องเที่ยวแบบเต็มระบบนะครับ บรรยากาศ ชาวต่างชาติก็เยอะครับผมวันนี้ตอนนี้เวลา 6:30 นนะครับ ตึกคิงพาวเวอร์มหานครสวยมาก นี่คือถนนพญาไทนะครับและนี่คือหน้าห้าง MBK Center ครับผม บอกเลยว่าผู้คนมาถ่ายรูปกันเยอะ เยอะมากนะครับ บรรยากาศสวยงามครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนข้ามไม่ใช่ข้ามเดี๋ยวเดินวนไปฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งที่มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับผม ก็เป็นจุดไฮไลท์ของสกายวอล์กตรงแยกปทุมวันนะครับ โอ้วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับผม เดี๋ยวถ้าถึงช่วงวิถีเจ้าพระยาก็น่าจะมีการ ตกแต่ง ไฟนะครับผมอยู่ที่นี่นะน่าจะสว่างกว่านี้นะครับผมแต่นี้ก็สว่างแล้ว นะ จุดนี้ก็มีกทมนะครับผม ตัวใหญ่เบ้อเลย นะครับนักท่องเที่ยวเต็มเลยจุดนี้นะครับผมส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ ทั้ง ผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับ นี่ครับภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับ ต้นเดือนตุลาคมนะครับก็เริ่มคึกคักแล้วนะครับผม
จะไปได้ไปเดียว
ภาพบรรยากาศ คือคึกคักนะวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่เห็นนักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับผมอยู่ที่ สกายวอล์คแยกปทุมวันนะครับ นี่คือจุดไฮไลท์เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาจะมาถ่ายรูปกันนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับผม ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมนักท่องเที่ยวเขาถึงมาเที่ยวประเทศไทยกันเยอะนะครับผมที่จริงประเทศไทยนี้ไม่ได้มีแค่ สถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพนะคือทุกจังหวัดมีหมดนะครับผมโดยเฉพาะ แถวๆจังหวัดภาคใต้นี่ผมว่าสวยนะผมชอบ น้ำทะเลอ่ะทุกคนแต่ไม่ได้ชอบเล่นนะ ชอบไปดูน้ำทะเลมันสวยนะครับผมมันเป็นแบบ มันแปลกตาดีเพราะว่าบ้านผมไม่ค่อยมีแบบนั้นนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ค่อยมีไม่มีเลยนะครับทะเลอ่ะ ครับภาพบรรยากาศมุมนี้สวยนะ นี่คือห้าง MBK Center ครับผมก็เป็นอีกห้างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากนะ โดยเฉพาะคน ฝรั่งอ่ะทุกคนนะคนแขกนะครับผมห้างนี้ เยอะมากนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาทุกคนเดินไปดูตรงสกายวอล์กที่เขาเชื่อมจากสกายวอล์กเดิมนะครับผม นี่ครับสกายวอล์กจุดนี้ ก็เชื่อมไปยังอาคารสยาม ปทุมวันเฮาส์นะครับผมนี่ครับ มีลิฟต์สำหรับผู้ใช้รถเข็น นะครับผมแล้วก็เชื่อมกับ สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับผม ภาพบรรยากาศตอนกลางคืนสวยมาก สวยงามสว่างไสวนะครับผมตรงไปก็จะเป็น ราชเทวีนะครับผม แถวราชเทวี นี่คือห้างสยาม Discovery นะครับ Discovery นะครับทางเชื่อมเข้าห้างสยาม Discovery แล้วก็ปทุมวันเฮาส์นะครับผม นะครับ ทางเข้า อาคารสยาม ปทุมวันเฮาส์ นะครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกสถานี สนามกีฬาแห่งชาตินะครับผม Yes สนามกีฬาแห่งชาติ คนเยอะจริงๆ ตรงนี้เป็นการก่อสร้าง เซ็นทรัลสยามนะครับผมอนาคตเราก็จะมีห้างอยู่ ตรงนี้อีกหนึ่งห้างนะครับผมเป็นเครือของเซ็นทรัลนะครับ กำลังสร้างกันอยู่นะครับผมก็น่าคาดว่าจะเสร็จประมาณสักปี 70 หรือว่าปี 71 นะครับผม จุดนี้นะครับ บรรยากาศคึกคัก โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ